ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมาเณรทั้งหลายวันนี้ก็อยามาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21่กุมภาพันธ์สองพั่ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี ถ้าแ,แถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร,ร่างกายแต่ว่าเิมหาม,มันก็มากเป็นไข้ก็ปินก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้กแกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบม,มันไว้ทําไมเรื่องน้ำมน์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ เพรเวลานี้ดิงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ไในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบ <c oughs> <c oughs> เวลาที่ญาติโยงพุทธบริษัทไปหา <c oughs> ก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อในมงน้ำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมาเลอะเลอะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวไร้ใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเก็ดความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นอุปกิเเสชะจั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายัางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอาน,นนท์ทำและพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายแล้วก็เป็นพระอุปถักเป็นพระุอุปถัมภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจา้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระนนท์ไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเร่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้พระอานนท์ศึกษาเมื่อพระอานนท์เรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทำน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงปราลบ โซนตัสว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคดรถถีระถีวันนี้พ่ออาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังใน,นเรื่องภายในจะสุมสี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติไปกรรมาฐานได้แล้วไปดูสิบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกันเนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปราบบุพกรรมของพระองค์เองยังได้ทรงตัดวัฒนทีสนานี้ว่ามัตตาสุขะปริจาคาเป็นต้น เนื้อความก็มีว่าในสมัยหนึ er> ่งในเมืองไัศสรีซึ่งมีอาณาจักติดต่อกับเมืองเมืองของกรุงรัชค์คือมหานครเวลานั้นเมืองไพศสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งผลไม่ตกต้องตามดูการ แล้วก็เกิดโรคคนก็อดโรคก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสาลีกับเมืองราชคฤนีู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทนก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายกันเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามา ร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดีโรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาข้าอายุอหิวาตกะโรคกคมาเมื่ออายุอหิวา,า,กกาญญตกะโรคนี้เขาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอหินี่ก็แปลว่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาแปลว่าอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้น คือเป็นแล้วมันตายเร็วจำไ่ได้ยนะคำว่าไอฮิวาแต่ก็โรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษมงพิษแมงโง,ง,ง่จะนด้นคนที่เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษง,งูกัดเวลานั่งการแพร่ก็ดีแต่ได้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายเขาตายจนเกลื่อนกระด เมื่อฮิวาเธกโรคมาตายกันเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศดหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย,ย่งสกินแล้วก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมาอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็าโทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทําความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่ 8. แปดนึกหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งมันมันมากด้วยกันนะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่จียจำมานัาบว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐวาหารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดจังเดนตนิการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอร่าการที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งกว่าดีแสนดีจึงประชุมอํามายข่าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบส,วน,สวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตร,งตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชน,น้หลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในสินนธรรมทุกอย่างแต่บาเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารที่หาได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปีสองพันห้ารอี่สิบเอ็ดของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกสรากายน้ำภัยเกิดจากโรคโรคที่มันเกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กราะทุนในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะพระองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจึงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นังหกผู้เดียวีก็บอกว่าถ้าไปนำอาจารย์ทังหกมาอาจารย์นังหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าทรงปรับาขึ้นในโลกใหม่ๆคือน,นั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ไยกว่าเห็นจะไปปันปนป้นมันหนึ่งปีเฮนไม่ครบดีเป็นเวลาจจนที่จะเข้าบรรษาก็นหมายความทังปีที่สองมันรู้ไปเสกสัมมาทิฏฐิยานเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเกินแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โครคไข้ไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันวพาเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกที่มีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็จพระจินารีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกัมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริง ขณะที่ปรึกษากันอยู่นั่นก็มีเจ้าลิศวีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าลิชวีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิธมานเข้ามากรุงราชคฤ์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถวแถว ท่านเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประสูดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ระจ,จําใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าลิชวีองน์นี้กับลูกชายเขาบรหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคกิดมาหานครเมื่อท่านรับอนุมัติข้ส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิม,มิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพิม,มิสารบัถวาย มีเขบอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากครับผมฟังก็ไม่ทันเ้าก็ไม่ทันมันตายก็เป็นเหมือนไอ้โรคายตาย,ตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมัไหลายสมัยในชีวิตผมน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันยาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทำอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่เลยครับอย่าประมาจจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นเลยสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคฉะหมอตายเป็นแถวๆ รวมความว่าพระเจ้าพิมพนสัยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของข้าผมผมเองก็ไปรุกศิษย์พระพุทธเจ้าพูดภาษาไทยเนี่ยพระพุทธเจ้าจะ,สะเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้าเครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยบ,บ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันจเจ้าพระเจ้าฤฉวีก็ลูกชายของพรโรหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็ดจพระจอมจาให้พ,พระทรงพระปรมาศ,ศาสันดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ยก็พูดไปอย่างนั้นมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปซะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามเรวยอำนาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถ,า,ถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสือาอ่อขงพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสกปรกหายเริ่มหายไป แล้วก็บริการที่สองท่าระฟันแดงวัตรมรทัศนารัตนสูตรเพื่อยานีถภูตาในจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันขื้นหนึ่งไม่เบียดบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขมโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกโหกหมดเท็จไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดเพื่อเจอือเล็วไหลมันินทาชาวบ้านและก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกรัฐเมืองไพายารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปที่เดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ เจ้ว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระเจ้าทรงทราบด้วยน้าพพุทธยาณก็ทรงรับวัตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารทรงทราบก็ข้าพระกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะาเสด็จไปเมืองไพยสาลีหรือพระพุทธเดียวกาพระเจ้าก็ทรงตัดว่าไปตถาคตจะไปสงเคราะ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าพรรษาที่ปเวรวันเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันคือสิบวันก,กว่าจะเข้าพรรษาพระเจ้าพิมพิสารนี่กล่าวถึงว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพึ่งเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักง,งานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจา้ากบบมดดาะสงห้าร้อยรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้ายโยช์แล้วก็จัดตกไม้ห้าสีโรยปลายได้ที่ทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดำเนิน เวลานั้นพระพุทธเจ้าสเสด็จจินเอารม่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสองห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉับหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้าม่ากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกัญญาประประดับประดาและสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระเ,เจ้านะเรือต้องใช้มาก500ห้าร้อยอง์เรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิสารสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยไปเที่อเดินตามเรือไปมือปนมไปไหวพระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ชีมีเต้พระขามา น้ำแค่คอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็อยากคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือซึ่งระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้นก็ไม่กัรไม่ทราบข่าวว่าพระเจ้าปิปิสารทาอย่างนั้นพระราชาเมืองภัยสาลีก็ลงมารับแค่คอเหมือนกันน้ำแค่คอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโย์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถานนจัดหนะักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าปิมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกัน้นให้แก่บรรดาพระสง์ฉัดคือร่มและชัดตังบวรร,รมแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นท้าไม่เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นดินฝั่งนนท์ขเมืองไผ่ารีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชมงั่วโมงนาบางแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบ้างบางหวงว้บางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ําก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ําคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปฏิกูลโกชากศกทั้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่น้ำของขาหมดส่วนเลอะเทอะต,ต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับปรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิจามารสมเด็จทอดไปในเขตเมืองไพรชาลี <c oughs> เข้าไปในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วก็ทรงเรียกพระอานุานว่านนทะดูก่อนอน์นจงมานี่เธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทัโตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆรอบๆเขตของเมืองไัยาลีทั้งสี่ทิศ พระนรนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็เอาบายเขอาองค์สมเด็จพระบทีแก้วอาบายข้าพุทธเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทำมน,มน้ม,รรมนต์มีที่ทำน้มนต์ของพระนรนคือหนึ่งอารัธนาบร,รมีขพาพเจ้าสามสิบทัดคือบร,รมีปกติที่เรียกบร,รมีเฉยๆสิบทัดอุปบาร,รมีสิบทัด ปรมัตถบรมีสิทธัแล้วก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าบริการแล้วก็จริยาสามริการคือโลกตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลกยาตถฐจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พตา พุทธตาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรลุมรรคผลและอาราธนาความดีพระองค์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่ปรอขันในภพที่สุดคือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกรมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าทรงทําความเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนทั้งหกปี ต่อมาความดีของพระองค์บารมีช่วยชำระมารเป็นหลอดที่อรัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญุติญาณเหนือบัลลังพระโผเป็นพระพุทธเจ้าเพ็นอรหันต์การยังธรรมจักรการที่พระพุทธเจ้าทรงรแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวคีหรือศีลห้าเป็นไปในโลกและก็อรัตนาโลกุตระโลกุตระธรรมก้าปไปการคือมรสี่ผลสีนิพานหนึ่นง ได้ก็โสดาปฏิมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนหัตตมักพระโสนดาที่ปฏิผลพระสกิทาคามีผลอนาคามีผลอนหัตผลแล้วก็นีพ่านอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบร,รมีทั้งหมดเร็ดพระนนก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริสคือสวดยาณีตะูตาฮะเรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้านเพื่อเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมาเกระสตรรัตนสสตรยานีาพตพะภูตานิสมาขตานิวายาเถกทะทานรู้ต่ท่านบอกว่าเมื่อพระอนุนใช้ศัพท์คำว่ายังกินจิตเท่านั้นนะเป็นตน้นเป็นนคำว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่นานก็สาดน้าไปด้วยธนมนเนี่ย อย่าลืมพระธนมนต์บทนี้นะก็ศาสตร์น้าขึ้นไปเบื้องบนน้ําขึ้นไปลอย,ยขึ้นบื้องบนตกลงมาตกลงก็มอมก็มอมเอรามนุษย์ทั้งหลายคือเปลอสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมดถ้าบ่อยจำเดิมโดกยการกล่าววิียคาถาว่ายาณีทัภูตานิเป็นต้นหยดน้ำเป็นราวกะว่า เทิดชื่อชด,ดาพุ่งขึ้นบรรยากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมรนดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี่นะ่ขาบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันะเทระกาศแล้วบรรดาอามนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกมนต์น้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิ่งหนีกันพลานไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยกว่าดีที่ส่วนแห่งฟ้าเองเป็นต้นกว่าดีก้นหนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบ้างประตูนี้ถ้าดีมีประตู นั่นบอกวันดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดก้นออกไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางเห่งมนญครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้พาพรพดานอนวิจิตก็ด้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธาฏนำสเสด็จสมเด็จพระบรมรูนนาสเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรีกซึก่อนเลยไม่พูดอะไรกันเวลนหมดแล้วที่จะหมดก,ก็เขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีพระองค์สมเด็จไปจอมไตรมีผลมากอบรรดาเพื่อนพิสุสสมนีน,นังไหลายเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุ่นผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพ an, ิสดสวรเณินูพรับฟังทุกท่านสวัสดีสวรเณินูพรับฟังทุกท่านสวัสดีสวรเณินูพรับฟังทุกท่านสวัสดีสวรเณินูพรับฟังทุ